Whoa!
การจับเหลี่ยมเสา
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำระดับนะครับระดับเนี่ยเราจะทำได้2อย่างก็คือเราจะทำปุ่มระดับโดยที่เราทิ้งดิ่งไปเรียบร้อยแล้วระยะได้เรียบร้อยแล้วเราก็ขึงเอ็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นปุ่มระดับอันนี้คือวิธีการที่1วิธีการที่2ก็คือขึ้นปูนเต็มเลยนะขึ้นปูนเต็มแล้วก็ขึ้นแบบนี้เลยอันนี้เป็นวิธีที่เราใช้กันนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตเรื่องของการจับปุ่มนะว่าเราจะจับแบบไหน งานจริงเนี่ยมันจะไม่มีความชื้นนะเราก็ให้น้ำนะครับอีกนะ เพื่อไม่ให้ไปดึง น้ำนะครับจากปูนเนี่ยให้แห้งเร็ว โดยใช้การ แปรงสลัดน้ำซับน้ำเข้าไป วิธีการขึ้นเหมือนกันเลยนะครับกับเมื่อกี้ที่เราสาธิตนะในเรื่องของการใช้ ปูนขาวกับทรายละเอียดอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นปูนซีเมนต์จริงเลย ขึ้นเหมือนกัน ให้มันได้แนวเอ็น นะครับเดี๋ยวเวลาเรา ขึ้นปูน เวลาเราใช้สามเหลี่ยมช่วยเราไม่ต้องเอาใช้เอ็นละเราเอาเอ็นออกได้เลย เราก็จะจับบนแล้วก็ล่าง เมื่อกี้เราจับปุ่มโดยใช้เอ็นเรียบร้อยแล้วนี่เราถอดเอ็นเรียบร้อยแล้วจะเป็นปุ่มระดับแล้วคราวนี้แข็งเรียบร้อยแล้วนะเราทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็มาเริ่มขึ้นปูนนะให้เต็ม ระดับเลยครับเหลี่ยมปุ่มระดับ นี่ได้แล้วนะได้เราก็ทำการ ป้ายปูนนะป้ายปูน สไลด์สามเหลี่ยม จะใช้ในการ นะครับฉาบเสา ซึ่งเป็นเหลี่ยมที่เรา ดูแล้วเนี่ยเราทำระดับของดิ่งได้แล้วส่วนขนาดนะขนาดตรงนี้ ขึ้นอยู่กับแบบนะแบบว่าหน้าเสาเท่าไหร่แล้วเราก็จะมีการวัดขนาด ทั้งสองด้านแล้วเราก็ทำดิ่งนะเพื่อให้ได้ตามรูปแบบนะครับที่เขาออกแบบมา หรือว่าตามมาตรฐานแล้วเนี่ยการฉาบปูนเนี่ยมันจะประมาณเซนถึงเซนครึ่ง นะการจับเหลี่ยมมาก็จะเป็น